โอเคครับ สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Funny Gaming ที วี ครับผมผมปอนนะครับ กับเกม อ่า จี ที เอ วี นะฮะ อ่า วันนี้ก็จะเราจะมาเล่นกันนะ อ๋อ โอ้ อ่า ไหนดีครับ ไหนดี อ่า ใส่โอ้แหกโค้งตาย ตายเถอะหา ไปไปครับอ่าน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี จะมาปล้นเมืองนะครับถล่มเมืองกัน นี่วันนี้เรามีอาวุธ เดี๋ยว เตรียมที่จะเล่นอ้า มีของเยอะแยะแล้ว แต่เราใช้เพียงแค่ที่นี่ อ่า นี่ อันสุดที่มาครับ อ่า โย่ เอา เดี๋ยว ฟันก่อนเลย เออโจเออเออ นี่ครับ มา มาดิมามา อ้าว งานเข้าละ เฮ้ย ขึ้นรถหน่อยลงมาลงมาตำรวจมาแล้ว อ่าตำรวจมาแล้ว ถอยไปดิ ถอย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  อ่า เอา ไป ไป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 โอเคครับ เราต่อเลยนะ อ่านั่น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  มาเต้มาเต้มาเต้เออชนเข้าไป เออเออไถไถนะ ไถไถไถ ย่อเออ รถใครยังไม่รู้นะ อ่ะ ข้างหน้ามีตำรวจ ลบไปยังไงดี The Matrix ดีกว่า นี่ เป็น เป็นกับฟ้าแปดนะฮะ ใช่ไหมภาคล่าสุดใช้ฟ้าแปดนะฮะจำไม่ได้แล้วแต่ลงเออ มันไม่เท่เลย บังอาจ มามาเคลียร์นี่ป้า เราไม่มีเวลาให้ป้านะ ลงมาป้า เออลงมา อะไรป้า ป้าไปไหน อ๋อป้าไปไหนเนาะ เดี๋ยวป้าหาย ป้า โอ้ป้าเอาไหนเนี่ย แท็กซี่ จะเอาบอก เอาว่ะ เฮ้ยลัมโบโอ้โห เอาไปจอดไว้ในบ้านเนี่ยครับลัมโบ ลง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  ลงครับลงครับมีรถผมนะ อ่า มีรถเริ่มเลยนะ ช่างมันครับแต่เราได้รถมาแล้วเออ ละอ่าฮะ โอเคเดี๋ยว ขอไปเก็บในบ้านเนี่ยครับ แล้วแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะเนี่ย เอาละ เซฟก่อน แต่เราต้องกลับบ้าน โอ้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 ย เฮ้ยต้องถนอมหน่อยนะ โอ้ เกียดซ่อมเลย โอเค มาครับเราต้องไปซ่อมกันก่อนนะเฮ้ยเอ้ยอือหือดิฟดิฟโอ้โหฟาสแปด อ่าไอ้ฟาสเก้าดีกว่านะ นะเดี๋ยวไมเคิลไอ้ไมเคิลเขาจะไปออก รายการนะครับฟาสหนึ่ง <laughs> ต้นตำรับเลยใครถึงบ้านนะของไมเคิลนะ เฮ้ยไมเคิล จะออกมาทำไมเนี่ย เอาที่บ้านนี้มีเบนซ์เนี่ยไปถอยรถมาแล้ว ไปถอยรถมาแล้วนะ เนี่ยให้ภรรยาให้ภรรยาดูว่าดูนะ นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็ เอ้ยใครวะเนี่ย นี่มัน คนรับใช้ อืมส่วน ฮะ โอเคเสร็จละ ฮะ อ่ะโอเค ก็ นะก็โอเคละ แต่ ยามันไม่มี ยาไม่มีอ๋อยา เอายาขึ้นมาเอาเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ตัดตรงนี้ทำไม ฉันไล่แกออก บอกว่าไล่ออก ลุง ไล่ออกไม่ออก จะออกไหมลุง อะไรลุงบ่นอะไรลุง โห ฆ่าฟันลุงให้ได้นะ งั้น เอ้ยโหลุง มีของวะเนี่ยลุง ทำไมฆ่าลุงไม่ตาย เอาละ ถ้าลุงไม่ตายนะลุง ลุงไม่ตายนะลุง โอ้โหยิงลุง คุณลุงไม่ได้มา น่าเสียดายเลยครับลุงหก ลุงแกห่วงนะ ละไม่เป็นไร เราไป ตะเวนทั่วราชอาณาจักรกัน ไปสตาร์ทเครื่องเอ้ย นั่นละ อ่า โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย ฮะ โทรศัพท์รุ่นอะไร อะไรไม่รู้ฮะโทรศัพท์รุ่นไม่รู้รุ่นแต่เราไปเล่นกันนะ อ่า อย่าขวางฮะอย่าขวาง ไม่รู้ว่าว่าใครเป็นเจ้าเมืองฮะ อ่านี่เป็นถิ่นผมฮะอ่านี่คนของผมเฮ้ยนี่คนเอ้ยอย่าชน บังอาจนะอีนี่ฮะ บังอาจมาถึงเจ้าถิ่นนะฮะ สาพยายามไม่ชนแล้วเนี่ย อ่ะจะมีเรื่องหรอกป่ะ เซฟานี่หว่า แต่ช่างแม่ง ลงมาลงมาลงมา อะไรครับ จะไปไหน อะไร ลงมา ลงมา อะไรอืม เอาล่ะ อะไร อืม ดอกเดือนเงินดิดอกเงินโอ้โห ซื้อรถอ้าวตำรวจครับผมไม่ผิด โอ้ผมแค่มา โอ้โหช่วยคน คนเขากำลังล้มอยู่ครับผมช่วยกระทืบซ้ำนะฮะเนี่ยโอ้โหผิดตรงไหนเนี่ย อืมคนเขาเป็นลมนะช่วยกระทืบซ้ำแล้วผิดนะ จำครับตำรวจในรัสไอในลอสเซนโตสนี่ เป็นตำรวจโหดนะ ตำรวจที่ไม่ธรรมดา เข้าบ้านครับไมเคิล ตำรวจโหดก็ต้องเข้าบ้านนะ อ่าเข้าบ้านแล้วมีรถใหม่ ไอ้นี่คนสวนเขาซื้อมาให้นะ อ่าคนสวนซื้อมาให้ขอบคุณมากครับ อ่า ซื้อมาให้แล้วไงครับไปลุยต่อเถอะ เราต้องทำสิ่งที่ดีดีให้ไว้ ไอ้ตำรวจยังอยู่เลย เดินยางรอเนี่ยตำรวจ เอาบอ เอาบอตอบ yes ไม่เอาบอตอบ yes เหมือนกันฮะ พอทั้งหมดก็คือต้องสู้นะฮะ มาฟาสเจ็ดฮะ มองดูอย่างเงี้ย ดูไม่เป็น ตาย เออเอาบอ เอาเอาเอาดูดูดู ชูแบบนี้ เอาเหรอ เออเออ เออเออล่วงไปดีล่วงไว้ ลุกขึ้นมาอีกนะถึงเวลาครับที่โกงขยะขั้นเทพ ไหนแล้ว นั่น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  อย่าสิลุงโอ้ ลอยไปดี ตายอ่ะ อ่าลุงเขาไป เขาไปดีมแลนด์นะอ่าเขาไปดีมแลนด์นะ อ่าสบายดีนะลุง อ้าว ลุงครับ ทำอะไรผิดเนี่ยผมแค่ช่วยชนนะเนี่ย อะไรของตำรวจนะ ตำรวจแม่งโรคจิตนะ อืมแต่ก็เรื่องเขาเขาเป็นผู้รักษาสันติราษฎร์ครับเขาต้องทำงาน ช่วยลุงกระทืบไม่ผิดนะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย อ่าไม่เป็นไรครับ เรามาเปลี่ยนรถกันดีกว่า น่า ลุงทำอะไรเนี่ยลุงรถนะ รถเออ เบิร์นยางใส่ลุง ลุงหลุดเลย เอาลุง ผม เพิ่มเงินให้ลุง ให้ลุง ลุงไม่ยอมนะ ลุง ผมจะมาช่วยลุงเนี่ยลุง ผมเพิ่มเงินให้ลุงล้านหนึ่ง นั่นใช่ไหมนั่นใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่าใครก็ไม่รู้ แต่ยิงงั้นเหรอ เออเออเออดีดี เออตายไปนะ นี่อะไรอ่ะเด็กนั่นหนึ่งแถม ไม่รู้จะแจกใครเฮ้ยตำรวจมาอย่าเข้าบ้าน ตำรวจมาแล้วหลบเข้าบ้านนะ อ่า นี่คือทริคนะใช้ในโลกจริงได้ตำรวจมาแล้วหลบเข้าบ้านนะ จะมาดูกันว่าตำรวจจะมา มาบอก มาดิ เฮ้ยตำรวจมาว่ะ เข้าแล้ว เออเออตายแล้วดิ อืม ตำรวจแม่ง โหด เฮ้ยตำรวจ ตำรวจเข้าบ้านมาได้ไงวะ ใครสั่งให้แกเข้ามาเนี่ย สงสัยต้องเข้าไปในบ้านจริง เฮ้ยภรรยา คุณภรรยาเขาบอกนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยตำรวจเข้ามาได้ไงอ่ะ โอ้โหตำรวจเข้ามา มาดิมาดิโอ้ มาจากไหน โอ้โห ยิงมาถึงแมทริกนะ นะครับ เอ่อฟ้ายังมีฝนเสมอฟ้าหลังฝนน่ะตามที่คำกล่าวของ อ่าใครวะ จำชื่อไม่ได้อะ อ้าว จบครับแปดสิบห้าบาทนะ อ้าวปืนยิงอยู่ครับ โอเค นี่ที่นี่ไหนเนี่ย อะไรก่อน Emergency เข้าได้ไหม ไม่ได้ โอ้ อืม ไม่ได้ ลงมาลงมา หมามัน โอ้โหกรีดกันนะ มันกรีดเหรอกรีดกันเลย ลงมา โอ้โห ไม่เหมือนฮักแสนเลยฮักแสนนี่มัน หยุดได้ตลอด เออ ลงมาลงมา ลงมาเออ เรายิงวันนี้แล้วเราก็โดนรถคันหนึ่งนะ เป็นสันดานที่เกรียนนะ <laughs> เป็นนิสัยที่เกรียนนะ เอาล่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้ไมเคิลหน่อยกันดีกว่าครับ อ่า ไมเคิลเขารวยนะฮะ เราต้องสนับสนุนเขานะ อ่า เขามีเงินหรือเปล่า นี่คือห้างใช่ไหม เนี่ย เราจอดเลยมาไม่ผิดนะฮะ เอาล่ะ ถือปืนมาด้วยนะ เราต้องเก็บนะ เพื่อความ เรียบร้อยนะ ใครวะ ไม่รู้ รู้สึกครับ โอเค สติ๊ก อืม แน่ แล้วเสื้อสิ เก็ตเอาเหรอ ซื้อไม่ได้วะ โอเค ซื้อได้แล้วฮะ ดูแล้วว่าเราซื้ออะไรบ้าง นี่ไงเนี่ยไม่เอา ไมเคิล ไมเคิลเขาไม่ค่อยชอบ ใส่อย่างเงี้ย โอ้โห ตายเหอะ <laughs> อย่างกับเสื้องานแต่ง อ่า วอลสูท ไมเคิลเขารวยแล้วต้อง นี่ ชุดนี้ซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าพันเก้า เอาให้เงินผมเหลืออยู่แค่พัน อะไรวะเนี่ย พันหก อ้าว เหลือน้อยเลย ตอนนั้นมีตั้งเยอะทำไมเหลือแค่นี้ อ่า ไม่ใช่โอ้โห เสื้อที่ เฮ้ยมันไม่มีเสื้อในตู้อ่ะ เฮ้ยไม่มีจริงดิ โอ้ยเดี๋ยวเจ้าของร้าน มาร์กเลยฮะ เออ มีเสื้อไหนเหมาะกับไมเคิลนะ มีอะไรวะ อะไรเนี่ย อือหือ ยังกับแซน จี ที เอ แซนเดียนะฮะเอ้า คนหล่อนี่ใคร ไม่ค่อยชัดเลย ใครวะเนี่ย เอ้ามีสองใบ สลาลาชลาลาลา อ่า จากว่ามันขายของราคาแพงฮะ สตีฟา อืม เช้า ไหนวะ มันเก็บเงินไว้ไหนเนี่ยโธ่ เอ้ย คิดตังค์ตรงไหนเนี่ย ได้เงินมาแล้วแต่ไม่รู้ไปไหน โอเคช่างมันนะครับ อ่า มาปล้นธนาคารดีกว่าอ่าพร้อมรถกุญแจของเราที่เพิ่งปล้นมานะ ใช่เปล่าไม่รู้ อ่าไปที่ไหนนะ เขาพูดว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละอืม มีร้านอะไรบ้าง อ่า ตรงนี้ไหม อ่าร้านขายปืนเนี่ย อ่ะ ไม่ค่อยมีปืนนะฮะ แต่ต้องไปซื้อ กล้าพูดนะ ก็เออแต่กระสุนน้อยไงเออแต่ต้องกระสุนแหละ อืม อ๋อ เราต้องพยายามผ่าไฟแดงไว้นะเพื่อความไม่เสียเวลานะ การใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ที่สูงที่สุดนะ โอเค อือหือ ตัดมาอย่างนี้เลยดิโอ้โห ต้นไม้หรือเหล็กเนี่ย ต่อไปคือร้านปืน โอเคอ่า อ้าวยังไม่ถึงเลย จ ก่อนนะนี่เนี่ย วิ่งนะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไปไม่ถึงจุดหมายนะ โอเค เดี๋ยวก่อนจบนะฮะผมกะจะจบละ แต่เดี๋ยวก่อนจบมันต้องมีอย่างนึงนะ เดี๋ยวผมแลกแจกแถมให้ ผมจะไป แปลงร่างอะ จากยังไงดีจากสมมติจากไมเคิลเป็นเทรเวอร์อะไรประมาณนั้นนะ จะไม่ได้ไม่ได้ไม่เชื่อ เราก็เสียเงินให้มันนะ เท่าไหร่ แปดสิบแพงอยู่ โอเค เป็นตัวละครนี้ เป็นตัวละครไม่เป็น อ๋อ แต่เทรเวอร์ยังไม่ได้นะ แค่ก่อนไปนะ จะทำอะไรดู เทรเวอร์ยังล็อกอยู่อ่ะ ผมยังจำได้เลยว่าผมเคยใช้ อ๋อมันมันไม่ได้ซื้อมัน เป็นแล้วเราเอาของนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมไปมองเขาอีก เก็บก่อนไปนี่ร้านอะไรเนี่ย เอาเงินน่ะเร็ว สอนวิธีการปล้นนะฮะ มันจะทำ ถ้ามันไม่เอาแล้วก็ เออนี่มันไม่ใช่ร้านนี่หว่า มันตายไปเลย ที่แถวไหนเนี่ย อ๋อร้านยกน้ำหนักนี่ฮะ เอาขึ้นยังไงเนี่ยลืมกระโดดอ๋อ ก่อนไปผมจะมายกน้ำหนัก ไม่ได้อ่ะ ว้าว จะทำมาเพื่อ โอเคต่อไปผมจะมา ก่อนไปนะ ตีเทนนิสให้ดูนะฮะ อ่า ร้านมาในแถวนี้นี่ เอาล่ะ เอา ก่อนวิธีเล่นแล้วต้องไม่มีปืนนะ เข้ามาเนี่ย อืม รถเนี่ย แล้วมีเอาตีไม่ได้อะ เฮ้ยหรือตีไม่ได้แต่ผมตีไม่เป็น เอาช่างเลย ไหนเรา เรามาแล้วนะ ขอยิงสักหน่อยเถอะ <laughs> อ่ะปิดท้ายเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้ headshot เอาไม่ตายเออยิงตาย แคปก็ขอลาไปก่อนที่นะครับมันก็ไม่โค สโคไม่ได้บ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมแล้วกดแล้วนะกดกดเอ้ยกด subscribe นะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม กดไลค์กด subscribe นะฮะ ถ้าเป็นไปได้อย่ากด dislike นะแต่กดเยอะๆก็ไม่ดีนะ <laughs> ใส่ให้ตัวนึงก่อนไหม three two one ปิดเลยนะ